ไม่ใช่มึงแปดเพื่อนอยู่แล้วเหรอไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่มึงอะแปดเปื้อนอยู่แล้ว
อันนี้ด่านอะไรวะเสียงคุ้นๆเหมือนด่านลงตำรวจเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตำรวจ
อ้าวทำไมกูปั่นไฟไม่ได้วะ
กูไม่ให้ปั่นไอ้เหี้ย
เมาส์ไม่ดี
อ๋อนี่ไง
ปวดฉี่แบบ
ไอ้บาสรีบมาดิบาสเนี่ย
ร่างกายได้เสร็จแล้วอีกอันเดียวเอง จานเหลืออันเดียวเองเหี้ย เอาให้แม่งเสร็จกันไป
ตัวอะไรวะ
แต่กูได้ยินเสียงฆาตกร
นี่ไง
เนี่ย
โอเค
ไอ้หย่อยไอ้หย่อยไอ้หย่อยเสียงเงี้ยไอ้หย่อยชัวร์
โอ้ดาดฟ้า
ฆาตกรอยู่ตรงกู ตรงกูโดน
<laughs> โอ้โหเฮียไม่งอยู่ข้างบนไอ้เฮียกูนึกอยู่ข้างล่างไอ้พวกนี้มันปั่นไม่ได้
เอา
ไอ้บาสแม่งโทรเกมอ่ะดูดิ
อยู่บนหัวกูเลยนี่เหี้ย
ไอ้หนูวิ่งไปไหนอ่ะ ฝั่งนั้นปั่นไม่ได้
ปั่นไม่ได้เลยอ่ะ
มันติดเก้าอี้มันติด
เกม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าอี้มันติดเก้าอี้
เกม กูเห็นกล่องอยู่ห้องวีแต่กูไม่รู้ห้องวีอยู่ไหน
โอ้แม่ง เพื่อนแม่งโทรเกมจัด
อยู่ด้านล่างเนี่ยน่าจะ อยู่ล่างมัน
ช่วยดิ
เออ
ราชันวิ่งด้านล่าง
กูอยู่อีกฝั่งแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
เฮ้ยแต่มันหายไปนะมันหายแล้วนะ
ปล่อยมันไอ้เฮียบาสอะ
เลย คนคนหนึ่งมาเลยดึงมา
ปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยกลับมาแล้ว
มันกลับมาเหรอ
มึงไอ้เว้ย หมายถึงกูกลับมาแล้ว
กูไปเองกูไปเองกูไปเอง
บ้าแม่ง
อ่ะบาสเอ้ยขันหักดูซะ
โอเค
อยู่กูอยู่กู
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมากูรู้สึกมันแอบอยู่ห้องข้างๆกู
มาอยู่กับกูไอ้เหี้ยนี่
ใจ
อ๋อ
เอ้ยมึงพูดอะไรอะบาส
เช่นนี้โลก เช่นนี้โลก
ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นเหี้ยไงมันชอบนั่งเฝ้า
เช่นนี้โลกจัด โลกจัดแล้วเหมือนมันจะกลับมาวะ
มึงรู้ได้ไงมึงเพิ่งเจอมันเองฮัลโหล
ไอ้ไอ้เกมมึงเล่นเล่นอยู่ข้างล่างหรือข้างบนน่ะ
อ๋อ
ข้างหลังข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงไอ้นั่นงอกเลยอ่ะ
โอ้โหเหี้ยมาก
บาสบาสบาสอยู่นิ่งๆดิเอ้ยอย่าดิ้นดิเอ้ย
กูไม่ได้ยินเสียงหัวใจอ่ะ
กูได้ยิน
ไอ้หยอยหรือฮิวบิลลี่อะ ไอ้หยอยอะ
หย่อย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  ดูไปซะว่าเครื่องอยู่ไหนบ้างกูมาตรงกลางนะ
กูปั่นอยู่ด่านฟ้า
โอ้โหมันตีโดนด้วยไอ้เหี้ย
มันมีโดรนด้วยเหรอเกมเนี้ย เอาไว้ถ่ายรูปเหรอ
หนาเนี่ยคนใจเย็น คนใจเย็นไง
<laughs> อะไร กูก็แค่เป็นคนขี้สงสัยนิดหน่อย ว่า
มีดิก็ไอ้ตัวได้ไงตัวโดนได้ไง ไม่มีได้ไงวะโอ้ เล่นจริงปะเนี่ย
บอกให้กากไม่มีคนเล่นเลยเหี้ย
ไม่กูหมายถึงตานี้ไงกูหมายถึงตานี้
โอ้ยอยู่กับกู
งงทางไอ้เหี้ยหาทางไม่เจอ
ไอ้นั่นมันไปทำอะไรข้างล่างวะนะเครื่องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะ
วน
มันหลอนอะไรไปหรือเปล่า
ก็กูงงไอ้เหี้ยกูเดินวนมาสามรอบแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย โทเทมอยู่ข้างล่าง โทเทมอยู่เอ่อ
เนี่ยมันอยู่ด้านบนน่ะดาดฟ้า
โทเทมอยู่ข้างนอก
อยากได้โทเทมไฟอ่ะ
กูจะปั่นไฟเสร็จไหมวันเนี้ย
มาไปช่วยปั่นดิไปไหนเนี่ย
กลับมาปะเนี่ย
มันอยู่โซนนั้นอยู่แล้ว
เกลียดยังไง ยังไง
กูอยากแกะโทเทมไฟ
ยังไงยังไงมันก็ไม่มา
เครื่องเครื่องติดกันอยู่ตรงกลางสองเครื่อง
เฮ้ยอ้าวกูปั่นเครื่องระเบิดตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่ กูจะปั่นตรงกลางอะ ไปปั่นกับกูปะล่ะ
ได้ได้ได้
แต่กูของแง่โทเทมก่อน
ก็กูปั่นอยู่ตรงกลางอะมาละเหี้ยมาละ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงหัวใจ
บาย
มึงกระจอกอะไรขนาดนั้นมึงบอกปั่นตรงกลางมึงมาตั้งเครื่องไว้
แล้วมาเล่นลายเดียวกันหาแมว
ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าไปกลัว ไอ้บ้านมึงมาตรงอยู่เล่นตรงกลางวะเนี่ย
กูอยู่ตรงกลาง
โอ้
เฮ้ยไฟฉายสีม่วงพยายามไฟฉายสีม่วง
กูจะได้ปั่นไหมตรงกลาง เก็บมาเก็บมาทิ้งเก็บมาทิ้งไว้ตรงกลางเก็บมาทิ้งไว้ตรงกลาง
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เล่นกาก
<laughs> มึงลากไปที่อื่นดีกูจะปั่นไฟ
กูล่ากไปแล้วมันไม่ไล่กูอะ
ไล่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 
พยายามมีมีกล่องพยาบาลอยู่ในกล่อง เห็นสีขาวๆปะ
เออกูกูกูเอาเข้าตู้หิวมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นกล่องพยาบาลสีทอง
สีทองอลามแท้แลตาลึงไหม
ไม่ได้ไฟฉายม่วงว่ะ
ขึ้นข้างบนต่อขึ้นข้างบนต่อ
โอ้ให้ล็อกเครื่อง
กูไม่รู้ว่าห้องวีอยู่ตรงไหนกูอยากไปเอากล่องมาก
บัสเล่นอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง น่าจะฝั่งน่ะฝั่งข้างหลังมึงอะ
มันอยู่โซนนู้นอ่ะกูเห็นกล่องเว้ยแต่กูไม่ไม่รู้ทางลง
ทางมันคดเคี้ยวงงเงียวชงกกล ไอ้บ้าทำดีบ้าทำดีขออีกเครื่องหนึ่ง ได้ไหมขออีกเครื่องหนึ่งได้ไหม
พยายามเราจะเหลือเครื่องโซนนู้นด้วยนะ
อืมอย่าไปกลัวดิวะ
โซนนู้นมีสองเครื่อง ดาดฟ้าก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วน่าจะกระทืบหมดแล้วมั้ง
หนึ่งสองสาม เครื่องแรกเมื่อกี้ปั่นอยู่ตรงไหนวะ ไม่เป็นไรมีแผนที่ก็ มันก็คิดดูแล้วกันว่าปั่นเครื่องไหน
โอ้ชิบหาย
ดีที่สุด
ว่าวยาวจัด
ละบาสเอ้ยกำลังให้เขาเทมไฟอยู่เลย
เหี้ย
ไอ้บ้าสลากใส่เพื่อนเหรอ
บ้านล่างใส่เกียร์
ไม่ได้ลากกูไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
เรียบร้อย
ไม่รู้ได้ไงมันอยู่ตรงเนี้ยมันนั่งแก่เรื่องไฟ
โอ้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 
มึงก็ไม่น่าแก่ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูถามเล่นอยู่ฝั่งไหน
ดูดิ
กูไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนกูยังงงอยู่เลยว่าอยู่ไหน
อ่าเด้อบา
โอเค
วัดเอาให้เสร็จงานเสร็จเออ
สทำไม แม่งล็อกเครื่องด้วย
เอาไอ้บาสต่อเลย
มันไม่หลุดบาสมันไม่หลุด เอ้ยไอสัตว์เอ้ย
มันไม่หลุดเลยมันหลุดมันหลุด
ก็สักมึงตายไงก็มึงล้มแทนไงมันไปเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรบาสมันไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย
อ๋อเครื่องอยู่ตรง
เขาเรียกว่า กูคิดว่ากูจะดึงทันซะอีกไอ้สัตว์ลืมไป
บ้านเดี๋ยวกูช่วยเองเองบาส
กูเครื่องสายปั่นมาเนี่ย
เฮียมันเจอกูว่ะกูช่วยมึงไม่ได้ละเสียใจด้วยนะ
อ๋อกูเฟสสองแล้วเหรอกูนึกว่าเฟสหนึ่งอยู่อ๋อ
โอ้กล่องพยาบาลทองหมดเลยไอ้เฮีย
โอ้ no
ไอ้นางมันขึ้นไปช่วยบาสไป
กูลืมไปต้นเกมกูโดนแขวนนี่หว่าไอ้เหี้ยกูว่ากูนึกกูโดนแขวน
บ้านอยู่ไหนวะบนหัวกูเหรอ
มันมีไหนไม่รู้มันมีไหนไม่รู้โอ้
บนหัวบนหัว เอากลับมาแล้วมันกลับมากลับมา โอเคมันมันไปละ
มันกลัวก็แล้วนะ
กลับมาดูแล้วก็ไป เขากลับมา
มันไม่
โอ้ใจเต้นรัว
แล้วกลับมาแล้วไอ้เหี้ย ควยมัน
ๆกลับมาแล้วบาสพี่
อะไรอะไรอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอ้ยกูไปปั่นเครื่องข้างนอกดีกว่า
บาสตายมันเอาไอ้บาสไม่เอากู
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกลับมาเอา
ดีว่ะไอ้เฮียบาสมึงมาเล่นกับกูกูรู้สึกว่าดีว่ะกูรู้สึกว่าฆาตกรไม่ค่อยไล่กูเหมือน ตอนต้นต้นเกม
<laughs> มันเอาไอ้บาสต่อซ้ำไอ้เหี้ย
เออมึงเป็นตัวแทนตัวตายเอ้ยตัวตายตัวแทนกูได้นะ
บาสแอะละแอะห้า
เฮ้อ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 
สาม สอง
เอ้ยเครื่องที่มันมีอีก
โอ้ยล็อกเครื่องไอ้เหี้ย
พี่ไว้ดีน้อง
เครื่องหนึ่ง อ๋อโทษทีโทษทีพอดีกู
มัน
กะจะ
ขี้
ล็อกเครื่องอ่ะระยะล็อกเครื่อง
ไปวิ่งอย่างเดียวเลย
เออ กูก็อยากปั่นไฟให้มันเสร็จเร็ว
ตรงไหนวะ ทำไมกูไม่เห็นในบาสวะ
ควย กูแตกไอ้เหี้ย
ยังติดตามอยู่ไง
ๆคนที่ตายก็คือคนที่อ่อนแอ
ไอ้สัตว์กูจะลมไม้แล้วเหี้ยกูกำลัง
ทำไม
เนี่ยมันมีเครื่องปั่นไฟอยู่เนี่ย ตรงที่ไอ้บาสโดนแขวนเมื่อกี้
ดาดฟ้าดาดฟ้า
มึงเล่นตัวนี้นะกูบอกเลยฆาตกรตัวนี้ไม่กลัวไม้ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ยัดไม้
เฮ้ย
อ้าฮือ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  อ้าฮือฮือฮือแน่จริงมันก็
ไม่กูโดน
เกียมันมีโทเทมไฟอันนึงตรงนู้นอ่ะตรงฝั่งขวาเออฝั่งนู้นไม่อยู่
แม่งบล็อกกูไอ้เหี้ยเดินไม่ได้
มึงไม่เข้าตู้วะ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นโทเทม ฝั่งนู้นเกลียดเพื่อน ไม่ใช่ฝั่งนี้
มึงเล่นอย่างนี้ก็แย่สิน้อง
เอ้า
เออเกลียด
เอ้าทางตัน
เออมึงมาทางนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ไม่ใช่หรอ
โอ้ล็อกล็อกโทเทมว่ะ
เราจะกลับไป
ไม่เจอกูหรือเปล่า มันลงมาได้ยังโอเค
ไม่เจอ
กลัวสายปั่นมาเพื่อนไอ้เหี้ยกูไม่ได้ปั่น
กูไม่เห็นมึงปั่นเลยมึงจะแค่โทเทมอย่างเดียว
ก็กูเกลียด
กาจอก
มันไล่มึงอยู่เหรอ
เชี่ยนี่
ใช่ใช่ใช่ ไล่กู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 
อ่ะเรียบร้อยลมไอ้เหี้ยลมละลมละ
ไม่ล้มอ่า ถามว่ากูต้องกลัวไหมถามว่ากูต้องกลัวไหม
มันไม่เอามึงอะ ไอ้ฆาตกรนี้ตัวฆาตกรตัวนี้กลัวไหมเชื่อกู
Somebody เลย
กูไม่เคยกลัวอยู่แล้ว กูล้มไม้ไปเลยกูไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เกียดไปปั่นก่อนก็ได้นะกูมีกล่องพยาบาลเนี่ย กูไปเอากล่องพยาบาล
อืม
ฉันไม่เคยกลัวแกอยู่แล้วไอ้เด็กน้อย อยู่กับกูอยู่กับกู โอ้โหทั้งวัน เฮ้ยตรงนี้มีไม้แล้วเปล่า อ๋อจะใช้ skill กับพี่ไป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 
เฮ้ย
ยึกยักยึกยัก
จะฮิวก่อนดิ
ยึกยักยึกยักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยทันไหมทัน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  โอ้โหไล่สุดไล่สุดไล่สุด เขาเอาสุดเขาเอาสุดเขาเอาสุด สุดจัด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  ลงไม้ไปลงไม้ไปลงไม้ลง
ไม่หมดว่ะแม่งรถ
ลง
ฉันเล่นอยู่อีกฝั่งเหรอ
มึงก็ล้มไป
เฮียเอ้ยอะไม่ทันไม่ทันไม่ทันไอ้เฮียเอ้ย
ไป มึงก็ล้มไปมึงก็ล้มไป
โอ้กูก็ดึงให้นานอยู่
ล้มอยู่ไหนวะ
มึงไม่ดึงให้อย่างนี้เลยตอนนี้เลยไว้สัตว์
ตรงกลางเลย ก็มันไม่ไล่กู อ่ะมันกลัวกูไง เอา
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาเอาอันนี้อันนี้โทรเกมมาเนี่ยวิ่งมาเจอฆาตกรอย่างเงี้ย
กูเดินมาเจอ
เอาเอาตายเงี้ยตาย ไปเลยมึงวิ่งไปไหนก็ไป วิ่งไปไกลๆโอ้โห
ล้ม อุ้ยไม่ล้มว่ะ
อ่าแล้ว
อ๋อ
เออแตก้
โอ น้องไม่โปรอ่ะน้องไม่เซียนอะอย่างเงี้ยมันก็เฝ้ากูอะดิ
ใช้ perk light ไม่ได้
ล้มนั่นเรียบร้อยกูว่าละ
โอ้โห
เอ้า
โอ้
<laughs>
โอ้แขนหักมึงเล่นพลาด
ล้มหมด กูก็ไม่รู้ว่าอยู่นี่กู
เห็นไหมกูตายปุ๊บมึงตายหมดเลย
กูก็งงว่ากูได้ยินเสียงอะไรวะ
โอ้ผมอุตส่าห์จุกมาตั้งนานสุดท้ายไม่มีใครรอด
เนี่ยมีประตูตายกันหมดเลย มึงจุกกากอ่ะ
โอ้ยกูก็ดึงให้นานอยู่
อืมฮึ ไม่อะ
ใครบอกไม่นาน
กูนะ
กูก็ไม่ได้ตายคนแรกเหมือนมึงหรอก
เอ้ยไอ้เหี้ย กูอ่อนให้เฉยไอ้เหี้ย กูอ่อนให้ฮุกแรกกูให้ฟรีเลยไงมึงไม่เห็นหรอ
อืมไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่สนนะดูดิ ดูไม่สนอีกเลย
กูไม่ได้ใช้ perk กูเลย
กูก็ไม่ได้ใช้ perk กูเลย perk ปั่นกูเนี่ย <laughs> ก็ perk
พอ perk มานี่กูแบบไม่ได้เอามาไม่ได้ใช้เลย
สี่อัน
กูได้ใช้อยู่เปิดกล่อง <laughs>
นานาโตโตโตเฟีย